น้องเนี่ยซื้อหยัง
ซื้อไผ่ถูด
ซื้อหยังก็
โอ้ขวนขวน
ห่วยย่านควนคือเมืองไทยตอนซื้อไผ่ทูน
แมน
ซื้อเลนบ่ไผ่ทูนนี่
ซื้อเหรียญซื้อหน่อย
ซื้อน้อยซื้ออีหลีซื้อไผ่ทูนคือถ้าเมืองไทยถ้าเป็นไผ่ทูนนี่ซื้อผู้ชายนะถ้าเมืองไทยนะ
ซื้อเขาเหียน อืม
ซื้อน้องน้อยหนูเรียนอยู่มอใด
มเจ็ดจบปีนี้
จบปีนี่โอ้ สิไปไสต่อจบละ อยู่บ้านเฮ็ดอีหยังอยู่บ้าน
อยู่บ้าน อยู่ละละ
เฮ็ดนาบ่
เห็นหน้าแมน
เขียดอึ่งหลายวะแถวบ้าน
บ่มี
บ่มีโอ้
ขวด
ได้แฟนแล้วบ่
โสด
โสดเด้อ เฟซบุ๊ก บ่มีบ่ เฟซบุ๊ก
มี
แม่บ่เอาเขยไทยบ่ เอาเอาแม่ว่า <laughs> เฟซบุ๊กซื้อหยัง เฟซบุ๊ก โอ้อ้ายในบาทหนึ่งมีเน็ตบ่ น้องหน่อยนะครับเพิ่นมากินอาหารป่ากับแม่ เฟซบุ๊กเพิ่นเด้อนี่เด้อ
เห็นอยู่บ่
ไปติดตามเพิ่นเด้อครับเออพูดคุยได้ผู้ใด มีห้างมีร้านเมืองไทยอยากเอาเพิ่นไปเฮ็ดงานก็ได้เพิ่นเรียนจบป เจ็ดปีนี้เนาะบ่เรียนต่อบ่ บ่เรียนต่อนะครับ
เงินอยู่พุ่นแหละ
จะไปหาเงินอยู่เมืองไทย
แมน
เอาถ้าแกผู้ใดใจดีเด้อครับรับไปเฮ็ดงานเนี่ยเฮ็ดงานหยังไงแน่
หาหน้าล้างถ้วยเป็นอยู่
ปัดเฮือนล้างถ้วย
แมน
ดำหน้าว่าเป็นบ่
เป็น
โอ้เอาไปดำหน้าจ้างก็ได้
บ่เป็นดอกบ่ดำดอกอยู่บ้านดำเมื่อยแหละ
แม่ว่ายิบให้ลูกข่อยไปดำหน้าเด้อ
บ่ให้ดำมันดำเมื่อยแล้วดำหน้าหัน
โอ้
เลี้ยงแม่นี่
จักคนแม่มีลูกจักคน
หาคน
ไปเฮ็ดงานเมืองไทยมีบ่
บ่โอ้มีผู้หนึ่ง
มีผู้หนึ่ง โอ้พวกไปปีนี้ หนูก็จะไปพุ่นบ่เมืองไทยพุ่นบ่
เจ้าหน่อยก็จบแล้วไป
เพราะว่า บ่มี
เดี๋ยวสิหาเจ้าแก่ให้คนเบิ่งนี่หลายอยู่ดอก ฝากน้องคนเพนงานนำเด้อครับนี่ ถามน้องน้อยเป็นความรู้ในจักหน่อยหนึ่ง บ้านเฮาส่วนมาก เงินประมาณจัก ห้าพันต่อครัวเรือนนี่พอใส่วะ
พอสะ
พอใส่อยู่บ่ค่อยได้ซื้อหยังหลายวะ
แมน
ซื้อหยังดอก
ของอยู่ของกินบ่ได้ซื้อ
ส่วนหน่อย
ส่วนน้อยเฮาซื้อหยังส่วนส่วนหลาย
เขือเฮาปลูกซื้อหมักพริก
ไปซื้อ
นัวนี่แหละ
เออแมน
ซื้อแต่แป้งนัว อย่าใส่หลายติ
ตัวลูกเนี่ยจริงบ่
บรรยากาศ เอฟ ซี นะครับ
น่าเลยเลย
เด้แต่ผู้ชายอ้อยต่อย
ใส่เม็ดนี่
บ่ต้อง เนี่ยบ่ผู้สาวผู้หญิงมาจักคนแต่ก็ผู้สาวได้ลุงแน่นอน
ครับผม
เออ
นี่ครับนี่หัวหน้าทีมงานไง
น่าเนาะ
อีหยังล่ะคือตะไลถ้วย
เออ
ไปซื้อมาอยู่
เออ
ไปซื้อมาเห็นมาอยู่มาก
ระต่ายตัวละสองร้อยพุ่น
กระต่าย
เออ
อยู่บ้านเฮาห้าสิบบาทกระต่ายขูดอกเผา
ว้า
นี่นี่เดี๋ยวจิโกดให้เลยลุงแนนนี่
อยู่บ้านไหนครับอยู่บ้านไหน
ผมอยู่บ้านด้านครับอำเภอกระทะผู้ประมองอำเภอกระทะลักจังหวัดศรีเกษ
ผู้ผาหมอกครับ
เห็นลุงแนนเมด อยู่ตลาดงัวตลาดงู
ค่อยค่อยๆเว้าแก่ไปนำจังเว้าก็ได้มันเป็นตะบ่ลืม
บ่บ่ยันบ่เสือนะ บ่กินหอยดีๆบ่เบิ่งตลอดนะ
ครับผม ให้กำลังใจให้กำลังใจโอ้ยมวนแห้งบ้านเฮาเด้อครับ บรรยากาศทางเมืองลาวเฮานะครับอากาศหนาวเด้อครับต้องดังไฟฝิง <laughs> ย่อยไปแล้วครับเฮีย นี่คือพี่น้องทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวบ่ฮู้ ฝั่งไทยนะครับ เพิ่นมากินข้าวตากแดดนะครับบ้านเฮามันบ่ค่อยมีแดดนะครับมากินตากแดดฮอดพี่
เออนี่ล่ะลาว
เออนี่ว่าตัวจริงนี่บ่
บรรยากาศกำลังอบอุ่นนะครับย่อยไว้ละเฮีย
อบอุ่นแห้ง
<laughs> สาวกีหนังครับ อืม หนังอีหยังบูโบโห ขออนุญาตพี่น้องเฮานะครับทางฝั่งลาวเพิ่นข้ามมาปิกนิก
เออ
พ่วน
อ่ะ
อัน
มีหยังซื้อกันไปก่อน
ล่ม ล่มสร้างล่มเสือไปหลายขวดแล้วพุ่น
เออ กินแบบเปรี้ยวๆ เออแล้วก็มีคนเล็กๆน้อย
<laughs> คนไทยข้ามมาเพิ่นมากินบางกินอีเห็น
ๆเออ
พี่น้องทางฝั่งลาวข้ามมามากินปลาหมึก
เออ
ปลาหมึกทางไทยอะนะจ้ะ
ปลาหมึกซื้อมาจากฝั่งไทย
เออ ปลาหมึกฝั่งลาวบ่มีหรอก
อยู่อยู่บ้านไหนครับ
มันเฮียง
อยู่บ้านเฮียงนี่ใกล้ๆนี่
แมน
บ่ค่อยได้มาบ่หรือร่วมญาติจังมา
ร่วมญาติทางไหนมา
ร่วมญาติจังได้มานะครับ
ไก่ยักโล
เอาให้กำลังใจครับ ขัวบักบกแทบจะบ่ทันครับมื้อนี้ นักเรียนสู่ชีวิตครับน้องลักกี้ ขัวบักบก อันไหนขายดีขัวก็บ่ขัว
หัว
ขัวขายดีกว่า
แมน
มื้อนี้สีคนหลายบ่
ได้
หลายเนาะพอได้ขายเนาะ
แมน
มื้อนี้คนหลายในจักหน่อยนะครับของกินก็ตามนี่ล่ะ หลากหลาย บรรยากาศกำลังดีนะครับ เย็นสบาย บ่ฮ้อนคันเฮาบ่ไปตากแดด การค้าการขายก็ยังมีคือเก่านะครับบักคูนสับไข่หมูแดงผักหวานหนัง อันนี้จะแถมคู่บ่แถมบ่ฮู้คือกัน
ได้เฮ็ดบ่ได้แถม
บ่ได้แถมคู่เด้อนะครับคู่เอาไว้คือเก่าเอาแต่เห็ดไป น้ำเพิงน้ำเพงมีนะครับเอา แพ็คเข้าไป พี่นะครับมาเบิดเลยแดดแดด บรรยากาศพี่น้องไทยเฮานะครับข้ามมาสนับสนุนประเทศลาวน้องตุ๊กกำลังกินข้าวอยู่ ได้หยังครับข้าวน้อง
สั่งข้าวผัดอยู่ห้าง
บ่ข้าวผัดอีหยังแขะ
ข้าวผัด
เอากระต่ายอ้ายอันหนึงเอาแบบมีแนวพายเด้อ
มีแบบไม่เงี้ยว
ครับจกมาเลย ขายดีบ่มื้อนี้
ก็ได้ขายอยู่
พอได้ขายนะครับมื้อนี้คนหลายจักหน่อยหนึ่งนี่ครับ จะได้เครื่องจักสานแวะมาโหลดครับคกจากของเล่นเล็กย่าง โอ้เล็กย่างก็อยากได้อยู่มีคนถามเล็กย่างก็เอาเอาเอาใส่น้ำกัน เอาเล็กย่างอันหนึงนี่
เอาแบบไหน ว่าสแตนเลสนะ
เอาสแตนเลสครับ มันจังบ่พัง
เสาบหลุม
มีแต่เสียเนาะบ่พังมีแต่เสีย
แมนบ่ฟังจะเสียคนรักเสีย
คน <laughs> คนรัก ครับยาสูบมีด้วยครับพี่หลากหลายขนอกขนม มีทุกอย่างแหละครับร้านนี้ มีทุกอย่างมันมีแต่เรือดำน้ำครับมันมีทะเล